จุดพลังใจในวันนี้เสนอภาษาอังกฤษ2คำ โดยใช้ชื่อหัวข้อว่า small things S M A L L small แปลว่าเล็ก T H I N G S things แปลว่าสิ่งของต่างๆ small things สิ่งเล็กๆ สิ่งที่เราอาจจะละเลย สิ่งเล็กๆ สิ่งที่เราอาจจะลืมเลือน สิ่งเล็กๆ สิ่งที่เราอาจจะพลาดพลั้งไป มีคนมาถามดิสนีย์ว่าทำไมคุณสนใจการ์ตูนอะไรที่มันเล็กๆ ดิสนีย์บอกว่าคุณไม่รู้หรือว่าถ้าเราใส่สิ่งดีๆลงในการ์ตูนเสริมสร้างพลังบวกพลังใจ สิ่งนั้นจะทำให้เด็กโตขึ้นเป็นคนผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ มีคนมาถามจิเลตบอกว่าทำไมคุณสนใจแค่ไอ้มีดโกนหนวด จิเลตบอกว่า มันไม่ใหญ่ มันเล็กมาก แต่อย่าลืมว่าผู้ชายทุกคนในโลกนี้ อยากที่จะให้หนวดของตัวเองนั้นเรียบร้อย ในชีวิตของเราล่ะ เดี๋ยวเราโมโหกับรถติด เดี๋ยวเรามีความรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่เข้ามาทำลายชีวิตของเราในเวลาแบบนี้ ไวรัสโคโรนาเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็น เราเพิ่งได้ยินข่าวคนที่ถูกแฮ็กบัญชีต่างๆ เขาไม่ได้ขโมยเงินเป็นหมื่นเป็นแสน ทีละ37 บาท ทีละ29 บาท แต่หลายๆครั้งสิ่งเล็กๆอย่างนี้อันตราย ในขณะเดียวกันสิ่งเล็กๆที่เราอาจจะละเลยในครอบครัวคือพ่อแม่ที่บอกรักลูก สามีที่บอกรักภรรยา ภรรยาที่บอกรักสามี สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะลืมเลือนไปในชีวิตในเมืองใหญ่ ชีวิตที่วุ่นวาย ชีวิตที่ต่อสู้ ชีวิตที่หมกมุ่นกับการที่เราอยากจะใหญ่ อยากจะใหญ่ ข้ามหน้าข้ามตา เราคิดถึงเรื่องใหญ่ ใหญ่ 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 แต่ลืมไปว่ากว่าจะใหญ่ได้นั้นมันต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราเรียกว่าความสัตย์ซื่อ สิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าพลังใจ สิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าความไว้วางใจ สิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าการพูดที่เป็นในเชิงสร้างสรรค์ในเชิงบวก การพูดในการเสริมสร้างคนอื่น องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพูดในหนังสือ ลูกาบทที่ 16 ข้อ 10 บอกว่าคนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยจะสัตย์ซื่อในของมากด้วย คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยจะคนที่อสัตย์ในของเล็กน้อยก็จะอสัตย์ในของมากเช่นกัน ถ้าเราเริ่มต้นด้วยของเล็กๆและเราสามารถทำมันได้ ถ้าเราเริ่มต้นจากคำพูดเล็กๆและทำให้คนอื่นมีพลังได้ถ้าเราเริ่มต้นจากการโอบกอดเล็กๆและทำให้ชีวิตของเขาแต่ละวันมีความสุขนี่คือการจุดพลังใจในชีวิตของคนที่กำลังโหยหากำลังแห้งแล้งกำลังแห้งผาก เราจึงอยากจะชักชวนทั้งหลายว่าวันนี้ไม่ต้องทำสิ่งใหญ่โตมโหฬาร ไม่ต้องไปทำโอ้โหกิจการที่เราคิด30 40 เดือน1ปีข้างหน้าจะทำสิ่งเล็กๆซึ่งมหัศจรรย์ ออกไปพูดดี ออกไปพูดบวก ออกไปซื้อของเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมีค่ามากแต่มันมีความหมาย ผมจำได้ว่าเมื่อผมเขียนเพลงที่โบสถ์ มีคนเขียนโน้ตเล็กๆมาผมยังเก็บไว้ในโต๊ะบอกว่าเพลงนี้มีค่ากับฉันมาก มันสั้นมากแต่มันเป็นพลังใจมันเป็นพลังบวก ดังนั้นในเช้าวันนี้ในวันนี้ในเดือนนี้ในสิ้นปีนี้ อย่ารอครับ ไปสร้างสิ่งเล็กๆที่จะทำให้เกิดความมหัศจรรย์ในชีวิตของคนอื่น ไปสร้างกำลังใจไปสร้างแรงผลักดันไปสร้างความไว้วางใจโดยบอกเขาว่าเขาน่ารักอย่างไรเราอธิษฐานเผื่อเขาอย่างไรพระเจ้ารักเขาอย่างไรสิ่งเล็กๆที่ออกจากปากของคุณสิ่งเล็กๆที่จุดพลังใจพยายามทำในเวลาสั้นๆเพียง5นาทีถ้าคุณส่งออกไปถ้าคุณเผยแพร่ออกไปถ้าคุณแชร์ออกไปสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะเข้าไปในชีวิตของคนอื่นและกลายเป็นสิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านบรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศ อยากจะบอกท่านว่า ท่านคือคนสำคัญถ้าท่านผิดหวังถ้าท่านเหงาถ้าท่านว้าเหวถ้าท่านกำลังแสวงหาชีวิตต้องการชีวิตแท้ฝ่ายวิญญาณ ลองเปิดใจกับเราสิครับลองเขียนคอมเมนต์เข้ามากับเราลองให้โอกาสเราเป็นสิ่งเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านกลายเป็นสิ่งใหญ่ที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อน ชีวิตของผมผ่านมาแล้วชีวิตของคนในโบสถ์หลายๆคนเปลี่ยนมาแล้วจากสิ่งเล็กๆที่พระเยซูทำบนไม้กางเขน ให้เรารักซึ่งกันและกันให้เราไว้วางใจซึ่งกันและกันให้เราเพิ่มพลังใจเป็นแรงแก่กันและกันขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี